สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าบ่าวลาวใต้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะค่ะบ่าวลาวใต้แล้วบอกว่าแนวนี้ล่ะเด่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามสิบธันวาเนาะอ่าเพิ่นให้เพิ่นบอกว่าสาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม เจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่าเน้นๆก็คือสี่ ห้า ห้า สี่ สาม ห้า ห้า สาม สี่ สาม สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด และเจ็ด สามว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางทิศท่าตะโกเนาะพี่น้องทิศท่าตะโกมาแล้วงวดที่แล้วให้เด่นเจ็ดกับสามแล้วเพิ่นให้สามเก้าออกเก้าสามเนาะจ้ะเลขวิ่งท่าตะโกแอดท่าตะโกเขาดีเด้พี่น้องผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับสามคือเก่าเนาะจ้ะเพิ่นมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ดและสาม แปดเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะเด่นเจ็ดกับสามคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นว่าแนวทางของแอดนั่นลางทั้งปีว่าซั่นแอดนั่นเราบอกว่าเอ่อเบอร์ใบใบนี้เขาอีหลีพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหก ห้า สี่มาลางแนวทางเด่นลางมาอีหลีเนาะค่ะพี่น้องมาสี่เนาะจ้ะงวดนี้แอดนั่นเราบอกว่าสอ่าสาม สอง หนึ่งเด่นล่างค่ะพี่น้องค่ะสาม สอง หนึ่งเด่นล่างมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับหน่วยบนดับเฉพาะหลักหน่วยเด้อพี่น้องค่ะเอ่อแนวทางดับเฉพาะหลักหน่วยอย่างเดียวงวดที่แล้วดับเก้า เก้ามาหลักสิบแต่บ่มาหลักหน่วยเพิ่นเอาอยู่เนาะจ้ะงวดนี้ดับศูนย์หลักหน่วย ดับศูนย์หลักหน่วยค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าทุกงวดตามนี้เด้อว่าสั่นคนปอซีเนาะจ้าเพิ่นเด่นห้าเจ็ดแปดสี่สามเน้นเจ็ดเปอร์เซ็นต์พี่น้องจ้าคนปอซีแล้วว่า มาเบิ่งค่ะแนวทางเพิ่นงวดนี้ห้าแปดสามเน้นๆคือห้าแปดห้าสามและแปดสามอันนี้คือแนวทางของคนปอซีเนาะจ้าผู้ใดแนวทางจุดของอาจารย์สามตัวบนของอาจารย์เอกนะคำนวณลงให้แล้วเด้อพี่น้องค่ะ ก็ ลงให้แล้วครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะเลขเด่นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่นสาม สามมาบนเนาะจ้ะสามมาบนออกศูนย์เก้าสามเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นสามบนคือกันเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า คู่โต๊ดสามตัวบนของปูชัยว่าสั่นเอ่อ ปูชัยเพิ่นบอกว่าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าและเจ็ดหกอันนี้คือแนวทางคู่โตดบนของปูชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอลเดนเนาะจ้ะวิ่งบนมาตัว เพิ่นบอกว่า บนสิบเอ่อศูนย์กับหนึ่งเนาะจ้ะศูนย์กับหนึ่งมาได้ทั้งบเอ่อมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยว่าซั่นจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของ เอลเดนเนาะจ้ะเด่นบนเอลเดนเด่นบนล่างให้มากครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลือเหลือเหลือสองตัวล่างและสามตัวบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะชุดเต็มล่างอาจารย์ชวโรจน์ละวาแนวนี้หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และแปดสอง อันนี้คือแนวทางชุดเต็มล่างของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องคันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มมาเลยผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าสองตัวล่างสูตรนี้ก็เข้าดีเด้พี่น้องสองแถวที่พี่น้องมักถามหา แต่ว่าเอ่อบ่ได้เข้าตัวตัวตรงเนาะพี่น้องเข้าตัวกลับสองงวดแล้วเนาะจ้ะ แคปหน้าจอเลยเนาะยายไพศรีบ่อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สองแถวเนาะจ้ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ด่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางติดล่างคู่คีเลขติดล่างคู่คีแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะอ่างวดที่แล้วเลขติดล่างคู่คีมาเลขสี่เนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแสดงว่ามาเลขขีกเนาะจ้ะงวดนี้เนาะเลขติดล่างแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับจ้ะพี่น้องจ้าดับงวดนี้ว่าซั่น สามสิบทับสิบสองทับหกห้าดับเจ็ดล่าง พี่น้องจ้าเพิ่นดับเจ็ดล่างเนาะค่ะเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับสิบล่างดับเฉพาะหลักสิบเด้อพี่น้องงวดที่แล้วดับหลักสิบล่างคือเก้าเนาะจ้ะ ออกหนึ่งสี่เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับสิบล่างคือเจ็ดรอแนวทางของแอดมารีเนาะค่ะว่าแอดมารีให้หยัง กะพิรอรอรอแนวทางของแอดมารีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขติดบนเลขติดบนนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาโตวสันอันนี้คือแนวทางเลขติดบนอ่าของนุ่มขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวเม็ดเดียวเน้นๆอันนี้แนวทางน่าจะเป็นแนวทางอ่า คนละเอ็ดใจเกินร้อยเนาะจ้ะหนึ่งสองเม็ดเดียวเน้นๆว่าสันจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวเทิงของ เอส สิบเก้าเนาะจ้ะสองตัวบน เอส สิบเก้างวดที่แล้วเข้าเก้าสามเนาะจ้ะงวดนี้เลขตารางเพิ่นมีสี่ห้าเก้าศูนย์เพิ่นก็เลยจับมาให้สี่เก้าห้าเก้าสี่ศูนย์และห้าศูนย์ ศูนย์ยังอยู่บ่พี่น้อง ศูนย์ยังอยู่บ่จ้ะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะคันมักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างตัวเดียวแนวทางวิ่งล่างตัวเดียวแนวทางของแอรัชนกเนาะจ้ะแอรัชนกเราบอกว่าวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้ วิ่งเก่าเนาะค่ะผู้ใดมาเก่าจวดจาด สูตรเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะได้ได้ได้วิ่งล่างคือกันกับยายไพศรีเนาะจ้ะวิ่งเก่าล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางและแอดรัชนก จวดจาดฟาดเบิ่มค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสองล่างเพิ่นมีสองสูตรถ้าเด่นสองล่างสรุป หลักสิบเจ็ดเก้าศูนย์หลักหน่วยสองพี่น้อง เจ็ดสองเก้าสองและศูนย์สองเน้นมากๆคือเก้าสองเนี่ยไปสีกับฟันเก้าสองมากพี่น้องเนี่ยไปสีกับมาเก้าสองจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เก้าสองเนาะพี่น้องเนาะเก้าสองสองเก้านะจ๊ะชุดเอ่อชุดเน้นก็คือชุดเน้นมากกับชุดเน้นกับชุดเน้นก็อ่าเจ็ดสองศูนย์สองถ้าเป็นเบิ้ลก็สองสองแต่ว่าเอรัชนกเราเน้นก็คือ เก้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขั้นคอพี่น้องจ้าเด่นล่างของแอดชัยกูลแอดชัยกูลแล้วก็ฟันล่างมาเก่าคือกันจ้าพี่น้องจ้าแอดชัยกูลฟันล่างมาเก่าเนาะจ้าตัวเดียวล่างคือเก้าวสันจ้าเพิ่นว่าเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางเพิ่นของแอดกัดวสันจ้าพี่น้องมาเพิ่งเบิงเพิ่นว่าอ่าหลักร้อยคือหกเนาะจ้ะสามตัวหกสามศูนย์ หกสามหนึ่ง หกสี่ศูนย์และหกสี่สองวสันมักกับพิจารณาจวดจาดฟาดบึมไปเลยเด้อวสันจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขแห่งดวงดาว สามตัวบนเนาะพี่น้อง หนึ่งหกแปดและสองตัวสองศูนย์วสันกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เจสั่งลุยหงมังกรว่าสันพี่น้องจ้าเลขแห่งดวงดาวมีสองแปดสองเก้า แปดหนึ่งเก้าว่าสันมีสองสูตรเนาะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดคันพี่น้องมักแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง มาแล้วค่ะพี่น้องแอดนาเนาะจ้ะงวดที่แล้วแอดนา เขาซีเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้แอดนาบอกว่าลางแลนศูนย์กับหกพี่น้องจ้าศูนย์กับหกมาตัวจากแนวทางของแอดนาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงชุดเต็มพี่น้องคะแคปหน้าจอชุดเต็มเลยแอดนาดับลางตัวเดียวกันกับยายไพศรีอีหลีพี่น้องจ้าดับหาลางเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของแอดนาชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางชุดเต็มลางของแอดนาฝาดบนยังมามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะรอก่อนเราเอาชุดเต็มไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อลางระยะสั้นของปู่ชัยวาสั่นมาเบิงสองตัวลางเพิ่นจับให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหกและสองเจ็ดอันนี้คือแนวทางลางของหลวงปู่ชัยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางของสายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าลางเด่นสองร่องแปดเนาะจ้ะถ้าสองก็จะเป็นศูนย์สองเนาะพี่น้องเนาะถ้าแปดก็จะเป็นห้าแปดฟันฟันสองเอ่อเอ่อสองโตเพิ่นฟันศูนย์สองและห้าแปดถ้าศูนย์สองก็ไปตรงกับแนวทางของแอรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ แอรัชนกเราก็เด่นศูนย์สองมากคือกันเนาะค่ะเนาะ แอรัชนกเรา กระเด็นศูนย์สองถ้ามีสองถ้าสองก็ต้องเป็นสองเก่านำเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดอันนี้คือแนวทางของสายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้แนวทางวิ่งบนเพิ่นบนเพิ่นบอกว่าเด่นแปดล่องศูนย์ร้อยบนคือหกว่าสั่นหกล่องเจ็ดเนาะจ้ะมีศูนย์แปดและห้าแปด หกศูนย์แปดและหกห้าแปดพี่น้องจ้าถ้าเพิ่นเด่นบนมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของป๋าจันเนาะจ้ะป๋าจันสายเฮงว่าสันจ้ะเพิ่นว่าเด่นสองตัวล่างขายปัวทุ่มเบิดละพ่อใหญ่เอ้ยเพิ่นบอกว่าจังสี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหกและแปดศูนย์อันนี้คือแนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางสองตัวเทิงเพิ่นเนาะจ้ะเด่นหนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่งห้า หนึ่งหก สามศูนย์ สามหก เจ็ดศูนย์ สามเจ็ด เอ่อเจ็ดสามเนาะจ้ะแล้วก็แปดห้า แปดหกอันนี้แนวทางของป๋าจันสายเฮงเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า